ภาพเดียวเอาอยู่ณิชากับพระเอกคนใหม่เคมีอินเลิฟทะลุจอ แค่ปล่อยภาพโปรโมทมาแค่ภาพเดียวก็ทำเอาแฟนๆถึงกับร้องว้าวอดใจรอชมกันแทบไม่ไหวแล้วสำหรับผลงานละครเรื่องใหม่ของช่องสามอย่างสะใภ้สตรอง ที่จับจิ้นละครเพลิงพรางเทียน ณิชา ณณิชา กลับมาเจอกันอีกครั้งกับพระเอกสุดหล่อ พลณวัฒน์ซึ่งเคมีก็ยังทะลุทะลวงเข้ากันได้ดีเช่นเคย เรียกว่าทำเอาแฟนๆ ออกปากชมเป็นเสียงเดียวกันว่า เห็นแล้วอดจะจิ้นคู่นี้ไม่ได้จริงๆ สะใภ้สายสตรองเป็นผลงานผู้จัดคิงสมจริง ศรีสุภาพ ที่นอกจากจะได้พลณิชา กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้ว ยังได้หน่อยบุษกร มารับบทเป็นแม่ผัวตัวร้าย ฟาดฟันเชือดเฉือนกับณิชาสะใภ้ตัวแสบ